สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมากินข้าวแลงนำกัน ช่วงนี้กะจิเฮ็ดกับข้าวดุ๋แด่ได๋ เพราะว่าหยัง เป็นช่วงวันหยุดแด่พี่น้อง แล้วกะคือว่าຫັ້นล่ะเนาะ ถ้าหากว่ามื้อวันหยุดนี่ก็บ่มีหยังหลายได๋ อยู่บ้าน ไปไสมาไสก็บ่ได้ ฝนกะตก จิออกไปเล่นข้างนอกก็ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็จะบ่มีหยังหลายแหละ ก็จิมีแต่กินกับนอนนี่ตั่ว มื้อนี้กะจิมาเฮ็ดเมนูที่แบบว่า เมนูที่แบบว่าผัวกับลูกมักกินพี่น้อง ข้อยนี่มักเฮ็ดกับข้าวเด้ แต่ว่าอันอาหารฝรงฝรั่งนี่บ่มักกินปานใด โดยเฉพาะทอดมันฝรั่ง ข้อยนี่บ่มักขนาด แต่ว่ากะมักเฮ็ดว่าซั่นซะ จำใจเฮ็ดให้ลูกให้เต้ากิน แล้วอีกอย่าง คันคนเฮานี่มันใจบ่มักแท้ๆ มันก็บ่ยอมเฮ็ดเด้ แต่ว่าข้อยนี่เนาะ เรื่องเฮ็ดนี่มักสุด มักอันเฮ็ดแบบว่าอันเฮ็ดแล้วมีคนกินหั้นน่ะ เวลาเฮาเฮ็ดแล้วมีคนกินน่ะพี่น้อง ดีใจดีใจเด้ มื้อนี้กะจิมาปอกมันฝรั่ง มันฝรั่งนี่ซื้อมาได้เป็นอาทิตย์ละ แล้วก็ออกฮากเรียบร้อย แล้วมันฝรั่งมื้อนี้ก็พี่น้อง ทั้งที่ว่าซื้อมาได้เป็นอาทิตย์ แต่ว่ากะบ่ได้แห้วได๋ ยังฉ่ำอยู่ เพราะว่าหยัง ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในสภาพแบบว่า ยังอยู่ช่วงหน้าหนาวอยู่ แต่ถ้าหากว่าอยู่ช่วงหน้าฮ้อนนี่ โอ้ย แป๊บเดียวแห้ว แห้วแล้วกะเน่า ประมาณนั้นได๋พี่น้อง แล้วมื้อนี้กะจิหลังจากปอกแล้วกะจิมาหั่น มีดนี่ก็ได้มีดมาใหม่ เห็นบ่ ได้มีดมาใหม่พี่น้อง ราคาบ่แพงได๋ ราคาเจ็ดสิบบาท แต่ว่าคมคักคมแน่ ซื้อมาอันเดียว ซื้อมาดวงเดียวว่าซั่นซะเนาะ ข้อยก็บ่ฮู้ว่าภาษาไทยเขาเจ้าฮ้องอีหยัง แต่ว่าภาษาลาวนี่ ถ้าเป็นมีดเป็นພ້านี่เขาเจ้าจะฮ้องเป็นดวงเด้อ มีดดวงนึง ພ້าดวงนึง ประมาณนั้นว่าซั่นซะ มื้อนี้ได้ใจคักได้ใจแน่ มาหั่นมันฝรั่งนี่ออกมาได้แบบว่างามขนาดเลย แล้วกะสีมันฝรั่งนี่ก็ค่อนข้างจะสวยงาม มื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีว่าซั่นซะเนาะ อันเพราะว่าอันข้อยไปซื้อมันฝรั่งมาได้ได้มันฝรั่งเหลือง เพราะว่าหยัง มันฝรั่งเหลืองนี่ทอดออกมานี่ค่อนข้างจะสวยงามแล้วก็แซ่บ เพราะว่าอันมันฝรั่งสีขาวนี่ เวลาเฮาทอดแล้วหั่นน่ะมันจะนิ่มไว มันบ่ค่อยกรอบว่าซั่นซะ เพราะฉะนั้นแล้วอันมื้อก็ถือว่าโชคดีหั้นแหละเนาะ ไปซื้อมา เพราะว่าอันเฮาถ้าเฮาบ่ปอกหั่นน่ะ มันก็บ่ฮู้ว่าข้างในเป็นสีขาวสีเหลืองพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายเด้อ มื้อนี้ก็ได้ทอดแบบว่า ทอดถ้วยต่อถ้วย เพราะว่าหยัง อันเวลาข้อยทอดนี่ข้อยก็จะบ่ทอดหลายได๋ อันเพราะว่าอันทอดนี่น่ะเนาะ ข้อยก็จะทอดสองเทื่อ เพราะว่าอันกินนี่ก็ข้อยจะรอถ้าให้ลูกอันลูกชายกับผัวข้อยนี่นะกินหมดก่อน แล้วข้อยก็จะทอดอีก ประมาณว่า เพราะว่าธรรมดาเนาะ ทอดเนื้อหั่นน่ะพี่น้อง มันจะมีแบบว่าสองตอน ข้อยจะรอให้เขาเจ้ากินหมดก่อน รอให้เขาเจ้ากินใกล้ๆหมดก่อน แล้วข้อยจะทอดจากอีกตอนนึง แล้วอันมันฝรั่งนี่ก็คือกันได๋ ข้อยก็จะตัดออกว่าซั่นซะเนาะ ตักออก ตักออกประมาณว่าอันถ้าหากว่าอันเขาเจ้ากินใกล้จะหมดหั่นน่ะ ข้อยจะทอดประมาณแบบว่าเฮ็ดคล้ายกับอันร้านอาหารพี่น้อง แล้วเนื้อนี่ธรรมดานี่ข้อยก็ตัด แต่ว่ามื้อนี้ข้อยก็ลืมตัดเนาะ ข้อยก็คิดว่ามันสิบ่งอว่าซั่นซะ แต่ว่ามันก็ยังงอคือเก่าพี่น้อง แล้วทอดนี่ก็ใช้เวลาบ่ดนเด้อ ทอดนี่เด้อ ประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีข้อยก็กลับด้าน เพราะว่าหยัง ถ้าหากว่าเป็นเนื้องัวนี่นะ ทางนี้เขาเจ้าจะบ่ทอดแบบว่าให้สุกคักได๋ เพราะว่ามันจิหยาบพ่อแม่พี่น้อง แล้วเนื้องัวนี่ข้อยซื้อมานี่ก็ประมาณ มันบ่ฮอดโลดอก แต่ว่ากิโลนึงก็ประมาณสามสิบกว่ายูโรนี่แหละพี่น้อง ข้อยซื้อแบบว่าเนื้ออ่าวแบบว่าค่อนข้างจะ จะแซ่บมาว่าซั่นซะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้กินทุกมื้อเนาะ ถ้าหากว่าเฮาโดนๆกินเทื่อนึงนี่ก็ซื้อค่อนข้างเอา อ่าวดี เนื้ออ่าวแซ่บมาว่าซั่นซะ มื้อนี้ก็สิทอดสองต่อนก่อน ให้คนละต่อน หลังจากนั้นใกล้สิหมดแล้วค่อยจึงสิทอดอีก เฮ็ดสไตล์แบบสไตล์ร้านอาหารกินฮ้อนๆว่าซั่นซะเนาะ อันนี้ล่ะ เห็นบ่ หน้าตา แล้วก็มันฝรั่งนี่เห็นเป็นแบบนี้กรอบขนาดเลยพี่น้อง กินฮ้อนๆแบบนี้เลย สไตล์บ้านข้อยนี่เห็นบ่ ก็สไตล์แบบนี้เลยพี่น้อง ยังฮ้อนๆเลย